ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
อีกหนึ่งเรื่องใหญ่เมื่อวานนี้พารากอนแทบแตกฮะคุณผู้ชมต้อนรับพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์หน่อยมาจากภาคใต้บุกเมืองกรุงฮะดูสิครับคุณผู้ชม
โอ้ยคนเยอะมาก
คนเยอะมากๆอย่าเพิ่งงงว่าพระมหาเทวีเจ้าคือใครเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังครับแฟนคลับล้นหลามเลย คือเป็นพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ที่ติดดินที่สุดชาวบ้านเขาว่ากันแบบนี้แฟนคลับบอกว่าโอ้โหตัวจริงไม่ถือตัวเลยฮะเมื่อวานนี้มาเที่ยวที่พารากอนรปภ.ของห้างจะต้องเดินตาม และนี่คือแฟนคลับ
ฮะ ล้อแบบมีการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอฮะ โอ
โอ้โหมีการ์ดเดินตามเลยฮะดูแลความเรียบร้อย
้ ยอด
จะเดินไปร้านไหนคนก็เดินตามไปถ่ายภาพถ่ายรูปเซลฟี่กันช่อดอกไม้ก็มี เกาะติดไม่ห่างเลยพารากอนแทบแตกฮะเมื่อวานนี้ โอ้โห คนจะดังนี่เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่นะ คุณผู้ชมครับแต่ถ้าย้อนกลับไปวันที่เขามาถึงกรุงเทพมหานครนั่งขบวนรถไฟมาลงที่หัวลำโพงวันนั้นหัวลำโพงก็แทบแตกเหมือนกัน นี่มารอต้อนรับกันฮะคุณผู้ชมครับ เดินทางมาจากปัตตานีเลยนะฮะ โอ้โห
อือหือ
นี่ ยังไม่ทันได้ลงมากดถ่ายวิดีโอรอกันเลยครับ ปรากฏตัวด้วยชุดสีชมพูนี
โอ้โห
่
<laughs>
<laughs> นี่นะฮะพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ตัวตนจริงๆก็คือคุณบุหงาวลัยคงขวัญเป็นชาวปัตตานีอายุ37ปีเป็นอดีตผู้ช่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็เป็นเกษตรกรปัจจุบันเป็นเน็ตไอดอลไปแล้วครับทำคลิปตลกตลกมีคนติดตามหลายแสนคน
เสด็จแล้ว
นี่ เขาจะมี เครื่องแต่งกายที่ แตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไปชุดธรรมดาก็มี
ที่แบบ เป็นเอกลักษณ์ ค่ะ
นี่โอ้โห ห้ามพลาดนะฮะเพราะว่าล่าสุดวันนี้จะมาเยือนตึกแกรมมี่ของเราครับ
อ่า
มาให้สัมภาษณ์ในรายการแฉทางช่อง
โอ้โห
GMM 25 เจอกันได้เลย 3 ทุ่มครึ่งจนถึงประมาณ 5 ทุ่มห้ามพลาดคุณผู้ชมครับ ใครอยากเจอตัวจริงต้องเปิดช่อง 25 ดูช่วง 3 ทุ่มครึ่งนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห
โอ้ตายแล
ห้รือจะมารอเจอแถวๆตึกแกรมมี่ก็น่าจะได้นะ
ว โอ้โหจะเป็นยังไงบ้างไม่รู้แกรมมี่อันนี้ ตึกต้องแตกแน่เลย
แม่เขาดังจริง
เอายังไงก็แล้วแต่ใส่แมสเว้นระยะกันด้วยนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะอ่ะ
<laughs> ใช่
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ